สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย
พาพี่น้องไป
โอ้ย
เลาะขุดจุดจี่เนาะค่ะเนาะ จักสิมีบ่มีดอกล่ะ จุดจี่ก็ได้ ขี้งัวก็อืดอืด หาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะ ซื้อหลายก็บ่ไหวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปลุ้นไปชมกันค่ะ ว่าจะได้บ่ได้ ไปหาบ่งมีงัวหลายๆ จะมีบ่มีเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันแห้งอันนี้แหละ จะมีบ่ แห้งแล้วนี่ บ่มีดอกค่ะ แนวสีมันแห้งเลย ไปหากองใหม่กัน หากันยำงัวเพิ่นอยู่พุ่น นี่ค่ะ กองหนึ่งไม่มีไม้อยู่นี่ แต่มีอยู่ค่ะนี่ สิมีอยู่บ่เนาะ มันก่อน เคลียร์บ่ มานำ ตัวแรก แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
ไหน
แม่ ไปใส่มาดูลูกเด้อ มือกล้องจำเป็นกับ เออ
แป้งดูหมา แป้งดูหมา
อย่าไปเฮ็ดนั่น นี่ดี
แม่มันเหนียว มันนี่เหนียวล่ะแม่
ค่ะ
อ้าวเลย
เราบ่เห็นมานำคือมาจ้ะ
หนูรู้จ้ะแม่
นี่บ่
แม่ แม่รู้
แม่นออกบ่ได้บ่ จุดจี่ก็ได้ นี่อยู่ค่ะ ยกขึ้นในที่ละลูก โอ้ย คันบ่ภาพออกมาบ่สวยก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ผู้ถือกล้องให้ก็จำเป็นค่ะ <laughs> ถ้าบ่ให้มานำก็อยากมานำ แล้วมันฮ้อน มีไหม เก่าแล้ว นี่ค่ะ หวยหนึ่ง ได้สองตัว มีหลายค่ะนี่ ฝนตกใส่แล้วค่ะ มันอยากกระนั้นแน่ มันอยากเปียกสักหน่อย
มาดูเถอะ โอ้ย
นี่บ่ จับดีๆ ลูก ออกแล้วบ่ คือบ่มี จะสายไปสายมาที่ละเพิ่นสิเวียนหัว
หนังก็กิน
หัวหลุดบ่ตัวนี้
หัวหลุดเหรอ
ขุดไปขุดมาก็หัวหลุดบ่ โอ้ย นั่งดีๆ ดีเลย ถือดีๆ ลูก โอ้ย นี่สิเอามัดนำแม่ติล่ะนี่
แม่หนักขันถือ แม่หนักขันถือ
ขานถือแล้วว่าซั่น เห็ดพี่เบียร์เกิดแล้ว เห็ดขี้ควาย เกิดนำกองขี้ควายนะคะเนาะ หญ้าเขียวเขียวค่ะ แถวนี้หลายหลายหญ้า งัวกับหมา <laughs> หมากับงัวเล่นกันนำกันอยู่พุ้น ขี้งัวก็อืดอืดค่ะ มีงัวอยู่แต่มันคือบ่มีอัน ถือพอแต่ขี้แห้งๆ มัน ตัวนี้ก็จะแห้งแล้วนี่ นี่ค่ะ แห้งแล้วนี่ แต่หลายวันแล้ว บ่ค่อยได้มาเลาะนะคะ ทางนี้ ขึ้นมาบ่ฮอด มันออกแล้วบ่เนาะหั่น สิออกมาค่ะนี่ กำลังค่ะ <laughs> งัวมาหา มาอยู่ทางนี้ลูก งัวหน่อย <laughs> เพิ่นมาดม งัวหน่อยมาดม อีสีสม ขี้ควายหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่มันแห้งเบิด แห้งเบิดแล้วค่ะ แต่ขวยใหญ่ๆ นางงาม มานำ ออกขวยหนึ่งนะคะนี่ จะมีอยู่บนเนาะ ตั้งกล้องกันค่ะ ฝนมันตกใส่ค่ะ ก็เลย บ่ค่อยหมุน
เอา ไม่เห็น
มันไต่มือเห็นบ่
อุ้ย
นี่ค่ะ
ไป
พ้อควยหนึ่งละค่ะนี่ ควยละสองสามตัวเนาะค่ะเนาะ บ่หลายค่ะ มันไปกระซับไปเป็นมุนมาแล้วล่ะ ขุดยาก มันเป็นดินเหนียว มันกิด ฝนมันตก ช่วงนี้ พ้อควยหนึ่งละค่ะนี่ หน่อย มันจุจีกินตัวนี้ เบิดละค่ะ หาเบิ่งตัวใหม่ เดี๋ยวจุจีแม่น โอ้ ไอ้ใช่มาถมติล่ะ ไม่ใช่ละ
หลังน้อง
สามตัว ตัวหนึ่ง หมดแล้วบ่ มีตัวน้อยๆ ตัวนี้น้อย หมดแล้วค่ะ ไปหาหอยใหม่กัน ซอยราคาห้วยหนึ่งนี่ ห้วยบางหันนี่ นี่คู่บางหัน บวยซับ อยากเมื่อแล้วประธานนี่พูดน่ะ เอวเมื่อแล้ว เดี๋ยวถ้าเมื่อพ่อแม่ก็ทาแม่ นี่สิล่ะค่ะ ลูกบ่คันใหญ่ก็ได้เฮ็ดอีหยังก็ลำบาก แอวไปใส่มาใส่ก็ได้ ไปใส่ก็บ่ค่อยได้หรอก
มัน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ขอ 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 นี่ค่ะ
พี่น้องคะ
โคต้น อาวาปา
ไว้ไหมค่ะ นี่เป็นตะหลายอยู่พัน จะมีตามที่แนมเห็นอยู่บ่เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะขวยนี่ค่ะ หลายอยู่ค่ะนี่ขวยนี่ก็ได้ มันหมุนเคลียร์ขี้ดินออกนะเคลียร์ขี้ควายออก ตัวนี้จุดจีผีเบื่อบ่กินค่ะ นี่ค่ะนี่ จีใหญ่ ไปเก็บ นั่นสิล่ะค่ะบ้านนอกเข้า วิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะค่ะเนาะหาอยู่หากินน้ำบ่เขาห่วยเขาป้ากะท้องให้ท้องหน้าเข้านี่แหละค่ะ ไว้จิโปมคุดจุดจีนี่แหละค่ะกิน อากาศบ้านนอกเข้ากับบริสุทธิ์ เย็นสบาย นี่แน่ บ่กล้าขุดลงไปเลิก เดี๋ยวจะซับมาอีก เมื่อละค่ะ ที่ว่าได้หลายเติบอยู่ไว้นี่ก็ได้ ไปหาบางอีกค่ะ ซ้ำในเมื่อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนาะมาหอดเถียงเลย คนนี้แอลมา ว่าจังใดล่ะแต่คุยกับปูพุด ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ามีด้วยค่ะเด้อเพื่อจะมีกำลังใจนะจ๊ะ มาทำคลิปใหม่ๆมาลงให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ